สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่มูลนิธิกุศลศรัทธา พงไหลเกาะ ยี่สิบแปด นะคะ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้มาทำอะไร วันนี้จะมาทำบุญโลงศพค่ะ นี่ค่ะ มูลนิธินะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน เราเข้าไปทำบุญโลงศพกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ บริจาคโลงศพ ทำบุญทั่วไป นี่
Eeds Channel สวัสดีค่ะทุกคนอีสวัสดีค่ะอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ
ต้องเดินเข้าไปข้างในนะคะ นี่
วันนี้พาทุกคนมาทำบุญโลงศพกันนะคะ
โอเค
มาถึงเราเข้าไปข้างในนี้ค่ะ เราก็จะจ่ายตังค่าทำบุญโลงศพนะคะ แล้วแต่ว่าที่ไหนเขาจะกำหนดไว้เท่าไหร่นะคะ เราก็เขียนชื่อนามสกุล แล้วก็จำนวนเงินที่เราจะบริจาคหรือจะทำบุญโลงศพว่ากี่โลงนะคะ ใส่ลงไปค่ะทุกคน วันนี้นะคะอีจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า การทำบุญโลงศพนั้น ได้บุญอย่างไร เขาบอกว่าอานิสงส์แรงมากเลยนะคะทุกคนไปค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปโต๊ะกลาง
ไปรู้รายละเอียดกัน เป็นที่ทราบกันนะคะว่าการทำบุญนั้นมีหลากหลายวิธี ขึ้นอยู่กับความต้องการและเวลาที่สะดวกสำหรับคนที่ต้องทำงานหรือทำงานตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะคะ กว่าจะถึงบ้านก็ค่ำมืดแถมวันหยุดก็อยากพักผ่อน หรือใช้เวลากับอย่างอื่นให้เต็มที่
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปโต๊ะกลาง
ดังนั้นสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดแต่อยากทำบุญนะคะ ทางช่อง Eeds Channel นะคะ แนะนำให้ไปทำบุญโลงศพเลยค่ะ เขาบอกว่าได้อานิสงส์แรงกล้ามากเลยนะคะ สุขใจที่จะมอบให้ถือเป็นพลังนำทางชีวิตค่ะ การทำบุญนั้นไม่ว่าจะเป็นการทำด้วยวิธีใดก็ตาม บุญที่ได้จะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ทำบุญเป็นหลัก การทำบุญเพราะความกลัวหรือต้องการแก้กรรมหรือแก้เคล็ดต่างๆ จะถือว่าเป็นการทำบุญที่เกิดประโยชน์เฉพาะบุคคลเท่านั้น อาจจะให้ผลบุญและกุศลน้อยกว่าการทำบุญด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์และเป็นการทำบุญเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น เพียงแค่มีเจตนาที่จะให้ผู้อื่นมีความสุข ซึ่งการทำบุญสำหรับบุคคลอื่นนั้น ทางช่อง Eeds Channel ได้แนะนำไปแล้วว่า แนะนำให้การให้เป็นการทำบุญโลงศพหรือบริจาคโลงศพให้กับศพที่ไม่มีญาติ นั่นถือว่าเป็นการทำบุญและบริจาคทานด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ ปรารถนาที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เชื่อกันว่าการทำบุญบริจาคโลงศพนั้น เป็นการทำบุญที่ได้อานิสงส์แรงมาก จะช่วยต่อชะตา ชีวิตช่วยให้มีโชค มีความเจริญก้าวหน้า อีกทั้งยังช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย สามารถช่วยผ่อนเคราะห์กระ ขอโทษค่ะ เคราะห์กรรมจากหนักให้เป็นเบาได้ ดังที่คนเฒ่าคนแก่หรือญาติผู้ใหญ่มักจะบอกลูกหลานที่มีเคราะห์กรรมหรือดวงตกให้ไปทำบุญบริจาคโลงศพ เพื่อเป็นการช่วยต่ออายุและช่วยผ่อนเคราะห์กรรมจากหนักให้กลายเป็นเบา ซึ่งขั้นตอนการทำบุญโลงศพนั้นขั้นตอนไม่ยากเลยค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะนะคะ ไม่ว่าจะไปทำบุญที่มูลนิธิกุศลศรัทธา มูลนิธิปอเต็กตึง หรือมูลนิธิอะไรก็ได้นะคะ เมื่อไปถึงนะคะ ทุกสถานที่เขาจะมีป้ายเขียนเอาไว้ว่ารับบริจาคหรือไม่ว่าจะเป็นบริจาคเงินหรือทำบุญโลงศพนะคะ เราก็เพียงแต่เข้าไปเขียนชื่อนามสกุลนะคะ และก็จำนวนเงินที่เราจะบริจาคดังที่อีแจ้งไว้เบื้องต้นนะคะ เมื่อเราบริจาคเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะให้ใบเสร็จมาตรงนั้นนะคะ เราก็เข้าไปจุดธูปนะคะ ซึ่งถ้าทำบุญโลงศพเขาจะจัดธูปจุดธูปแบบว่าวนทุกที่เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาใบเสร็จนะคะ ไปเผานะคะ อีทมั่นใจว่าทุกๆที่นะคะ จะมีคนที่ยืนช่วยแนะนำเราอยู่นะคะทุกคน ซึ่งใบเสร็จนะคะก็จะเรียกว่าใบอนุโมทนาบุญนะคะ อีทเพียงแค่พูดง่ายๆเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะ และถ้าเราไม่ได้ทำบุญเต็มตามจำนวนที่เขากำหนดเอาไว้ว่าอย่างเช่นทำบุญโลงศพ สองร้อยห้าสิบ บาทหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรามีงบน้อยเราก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาได้ค่ะทุกคน นี่คือสำหรับคนที่มีเวลาที่จะสามารถไปทำบุญถึงสถานที่ได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่สามารถไปทำบุญถึงสถานที่ได้หรือไม่มีเวลาจริงๆ เดี๋ยวนี้เขารับบริจาคผ่านทางแอปพลิเคชันของทางธนาคารต่างๆนะคะ ใครอยากจะทำบุญมูลนิธิอะไรนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไป search ได้ตามเว็บเพจของมูลนิธินั้นๆนะคะ เพื่อที่จะทราบเลขที่บัญชีแล้วเราจะได้ร่วมบริจาคกันทำบุญค่ะ การดังที่แจ้งนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ก็จะบอกว่าการทำบุญบริจาคโลงศพนั้นถือเป็นการทำบุญที่อานิสงส์แรงมาก อานิสงส์แรงมาก เพราะเป็นการทำบุญที่ทำด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ และปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ จึงทำให้ผู้ทำนั้นได้รับกุศลไปอย่างเต็มที่ ซึ่งการทำบุญโลงศพในปัจจุบันเหมือนที่แจ้งค่ะ ไม่ต้องไปทำที่ทำถึงสถานที่ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยสะดวกและไม่มีเวลาว่างค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ อีทฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ วันหยุดนี้ใครว่างใครสะดวก ไปทำบุญโลงศพกันนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตสืบไปค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
ทำบุญเสร็จแล้วนะคะทุกคน แต่ว่า พอดีไปกันสองคนก็เลยไม่ได้ถ่ายการปักธูปอะไรนั่นโน่นนี่นะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าวันนี้มาทำบุญ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ